อันนี้นะคะ9เส้นหลักนะคะ ที่อยู่ในมือเรา น้องบอกว่าไม่เข้าใจใช่ไหมคะอ่ะตรงไม่เข้าใจเส้นไหนเดี๋ยวก่อนนะ เอาเริ่มแรกเลยก่อนดีกว่า
เส้นชีวิต
เส้นชีวิตนี่ เส้นชีวิตคือเส้นนี้ค่ะ ปึ๊บนี่คือเส้นชีวิตนะคะ เส้นแรกเลย
อย่างของหนูมันมีสองเส้นอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ต้องยึดอันนี้ใช่ไหมคะ
ไง อันนี้เขาเป็นอะไรอ่ะดูน้องบอกว่าเส้นนี้เส้นชีวิต นี่เส้นชีวิตนะคะ
ค่ะ
อันนี้เส้นคู่นะคะ เส้นคู่ที่พี่บอกว่าหนูมีคู่หนูต้องเป็นคนดูแลคู่ใช่ไหมถูกไหมคะ เป็นคนดูแลเขาเลยนะคะหลักเลย
ใช่
เพราะอะไรเส้นคู่ติดกับเส้นชีวิตเลย นี่คือเส้นคู่นะคะ
เส้นคู่
เป็นเส้นที่คู่ที่ติดกับเส้นชีวิตแต่สามีไม่ใช่แย่ขนาดว่าทำร้ายทุบตีหรืออะไรเรายังช่วยเหลือเราอยู่
อ๋อ อ่าใช่
แต่เราจะเป็นคนดูแลเขานะคะ เป็นคนดูแลเขานะคะ เพราะเนี่ยคืออันนี้คือเส้นชีวิตของเรา อันนี้คือเส้นชีวิตค่ะ นี่เส้นชีวิต
อ๋อ
อันนี้คือเส้นชีวิต อันนี้คือเส้นคู่นะคะ ที่มาเกาะติดกับเส้นชีวิต อ่ะเส้นที่สองคือเส้นสมอง นี่ค่ะ เส้นสมอง นี่เส้นสมองนะคะ สามก็คือเส้นใจ นะอันนี้คือเส้นใจ นะคะสี่เส้นวาสนาเส้นเสา เส้นเสาก็นี่ค่ะ นี่คือ
อ๋อเส้นวาสนาเส้นเสา
นี่ค่ะ อะไรที่เกิดขึ้นมาทางนี้คือเส้นเสา
อ๋อ
จากวาสนานะคะ มาจากเนินศุกร์ก็ได้ มาจากเนินเนปจูนก็ได้
อ๋อ
มาจากเนินอังคารก็ได้นะคะ มาจากเนินอังคารสูงก็ได้นะคะ มาจากเนินจันทร์ก็ได้ แต่วิ่งไปไง เสา
อืม
เขาเรียกว่าเส้นเสา
อ
มาจากตรงไหืนก็ได้ก็คือเส้นเสานะคะอ่ะเส้นวาสนามาจากเนินอาทิตย์
ม
ก็คือเส้นอาทิตย์เนี่ยนะคะ อยู่นิ้วนาง นิ้วนางมาจากไหน นี่ค่ะ มาจากนี้ก็ได้ นะคะ หรือเกิดขึ้นตรงๆเฉยๆก็ได้อ่ะเส้นเสาเกิดขึ้นตรงๆอย่างนี้ก็เรียกเส้นเสา อย่างนี้ก็ได้ถูกไหมคะ หรือจะมาจากเส้นสมองนี้ หรือมาจากเส้นชีวิต หรือมาจากเส้น
อืม
ศุกร์นะคะ อาทิตย์จะมาจากศุกร์ก็คืออะไร ครอบครัวเป็นคนที่มีชื่อเสียงอ่ะมาจากไหนก็ได้นะคะ ขอให้มันมาอยู่ที่เนินอาทิตย์
อืม
คือเส้นอาทิตย์นะคะอ้าวเส้นฐานะ เส้นฐานะคืออะไร เส้นพุธ เนี่ยเขียนก็ได้ถ้าไม่เข้าใจก็เขียนไว้อ้าวจะได้จำได้ นะคะ เส้นพุธนี่คือตรงนี้ค่ะ ที่นิ้วก้อยเนี่ย นิ้วก้อยเนี่ยคือเส้นพุธจะเป็นเส้นตรงๆอย่างนี้ก็ได้เขาเรียกเส้นพุธเนี่ยเห็นปะ เนี่ย หรือมันจะขึ้นมาจากเส้นนี้ก็ได้ค่ะ เส้นวาสนา มาเส้นพุธก็ได้นะคะ
อืม
หรือมันจะขึ้นมาจากตรงไหน มาจากอังคารสูงก็ได้อะ เนี่ย มันได้จากหมดอะค่ะ ให้มันขึ้นมาเนินๆนี้ก็คือเส้นพุธ
อืม
นะคะ อ่ เส้นต่อไปเส้นคู่ครองอ่ะนี่ไงเส้นคู่ครองของเรา นี่ค่ะเส้นคู่ครอง เส้นคู่ครองจะยาวจะสั้นได้หมดนะคะจะตรง จะมีปีมีอะไรได้นะคะเส้นคู่ครองเราก็ดูว่าอันนี้เป็นเส้นปะก็ได้
อืม
เส้นปะคู่ครองมันก็มีคู่ครองหลายแบบที่เกิดขึ้นนะคะแต่คู่ครองของน้องก็เป็นแบบนี้นะคะ เส้นสมรสอยู่นี่ค่ะ นี่จ้าสมรส นะเส้นสมรสจะอยู่ตรงนี้ นะก็วิ่งมานี่ถ้าคนจะได้แต่งงานนะคะเส้นสมรสก็จะขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ กลางนิ้วก้อย ได้แต่งงานแต่ถ้าคนไม่ได้แต่งงานนะเส้นสมรสก็จะสั้นๆอย่างนี้นะคะก็คืออยู่กันเฉยๆไม่ต้องแต่งนะคะถ้ามีเส้นสมรสที่ไม่ชัดเจนแต่งงานไปก็เลิกค่ะ
อืม
นะคะนี่นะคะเส้นสมรสอย่างนี้จะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เส้นลาภสักการะอยู่ตรงไหนนี่ค่ะ
อืม
เส้นลาภสักการะอยู่ตรงนี้ นะคะอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงเนินเสาก็ได้อยู่เนินอาทิตย์ก็ได้อยู่เนินพุธเนินพุธก็ได้นะเนินพฤหัสก็ได้อยู่ค่อมเนินนี้ก็ได้
อ๋อ อื ม
อยู่ค่อมเนินนี้ก็ได้นะคะ อยู่ค่อมอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อืม
คือเส้นลาภสักการะนะคะเกิดขึ้นตรงตำแหน่งไหนก็ได้เราก็ทายได้เช่นกัน นะคะอันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วนะโอเค 9 เส้นหลักนะคะ